เบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ อ่อนๆเลยเบิ่งเนี่ย สวยสวย สองเงาหนึ่ง เฮ็ดแมงที่ได้ปะเนี่ย สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พามาเอาเห็ดเนาะค่ะเนาะที่เขาจงไว้ดอกน้อยๆพี่น้องค่ะก่อนจะกลับเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเห็ดสิเน่าป่า มา ไปเบิ่งกันเลยจ้า ว่าสิยังให้เฮาบ่เนาะค่ะเนาะ เด้อค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ย
กำลังคิดอยู่น้อง
เบิ่งเนี่ยค่ะ ดอกน้อยที่เฮาจงไว้เด้อค่ะเด้อ ดอกน้อยที่เฮาจงไว้เด้อค่ะเด้อมึงเนี่ยค่ะพากลับมาเอาเลยเด้อค่ะคุณนาย
อุ้ยอุ้ยกระต่าย
คุณนายไม่ว่าง มึงเนี่ยค่ะ มึงเนี่ย คุณคุณแม่นเหมิดเดี๋ยวเฮาไปเริ่มเอามาตะพุ่นมานี่
ไปไปเอาขึ้นไปก่อน
เออไปเอาพุ่นก่อน ดูเสียเอาอยู่นี่ ได้เห็นคน
สาธุ
เห็ดเห็ดเลยค่ะ ฝนตกเด้อพี่น้องค่ะ ฝนตกจ้ะ แต่ก็ฟ้าวมาเอาเนาะ ชอบนี่แหละกำลังแซ่บนี่ นี่ สวยสวยจ้า เมื่อนั้นหนึ่งแซ่บแซ่บตำแจ่วพริกดิบซะละ โอ้ยซุมนี่ก็กำลังน้อยๆอยู่ เฮาจงไว้ว่ามีคนมาเอาเฮาก็ได้กลับมาเอาคือเก่า แม่แป้นว่านะ อันโอ้เอาแต่ดอกใหญ่ๆลูกดอกน้อยไปแต่เก็บที่หลังว่าสั้นว่า คันบ่มีผู้มาเอาก้อนก็ได้เก็บจังซี่ล่ะค่ะคันมีคนมาเอาก้อนเขาก็อดเนาะ ธรรมดาของจากธรรมชาติ เขาไม่ได้ปลูกเองเนาะ อ่อนๆพอดีพอดีเลยจ้ะ เมื่อนั้นพอตุ๊ปุติปินี่ ใกล้ๆ
สีคือแจ่มดีแต่ว่าเพิ่น
เอามือห้องนะพี่ มือห้องข้างล่างนะ มีดคมคมเลย เป็นเงาเป็นเงาอยู่ ไปออกไปข้างนอก ดีไหม ฝั่งนี้ก็ยังเหลือจ้า
เถอะปะทู
อืม สวยโอ้กระตาข่อยเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตุ๊กตาขวม
โอ้ยทางใต้นี่ดอกน้อยครับอยู่บ้านนี่อีพ่ออีแม่ข่อย คนปัจจุบันหนีป่าเห็ด อุ้ย นี่เป็นจีมเป็นจีมอยู่นี่ มึงดู กล้อง <laughs> อยู่ใส่เดี๋ยวที่ว่าเห็นเห็ด โอ้โอ้ทับทับเห็ด สกลกชนลุน
อืมเป็นคุย
อีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าเจอแจ็คพอตอีกแล้ว เพิ่งเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ อ่อนๆเลยมึงเนี่ย สวยสวย สองเงาหนึ่ง เฮงแมงที่ได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวนะมีถั่วถุงมือกัน
ยังมา ยังไม่ใช่ ไปเดินทางไป ไปบ่เห็นบ่ โอเคป่ะบ่ต้องใกล้ไปนั่นดอกวันที่ต่ำ
เดี๋ยวนะ
แจ้งบ่
แจ้งอ่ะ
อุ้ย โดนเปะ อืม อืม เก็บทุกดอกนะคะ
อุ้ยเซเซเซ
อีเตี้ยเอาไม่ถึงแขนก็สั้น คุณนะเห็ดพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิทายใส่อ่ะนะเดี๋ยวสิเอาใส่อ่ะนะ ถุงไว้เดี๋ยวสิย่างเบิ่งไม้ค่ะเพราะว่าเอาไปน้ำมันหนักเนาะค่ะเนาะ
มือตัวมันตัวมันใหญ่กว่านี้เนาะ
ซ้ำนี่พอดีแซ่บใหญ่ก็นี่มันสิหยาบแม่นคันรอให้มันบานมันนี่แล้วมันสิหยาบพี่
แม่นบ่ แม่นอัน คันมันใหญ่กว่านี้คือสิบักสามสี่โลเนาะ
คันโอ้ย ก็ยังว่า อัน กระตาหนึ่งนั่นเอ้ยอันก่อหนึ่งนั่นสามกิโลตกใส่หัวยายเฒ่าค่ะ
อืม
เอาสิบเห็ดหนีปึ้งปังปึ้งปังแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยปั่นของทิมนี่โอ้ยจ้ำแจ่วเหมือนสะอ่อน
นั่นล่ะ
ยายเฒ่าก็ยากยากเด้ แหลงสิได้เอาไปให้บุ อ่ะเทลงไปเลย
อยากอยากให้เราให้ลูก
พี่น้องจ๋า เนี่ย อันขึ้นรถมาแล้ว มาอาดลาดบ่ได้ปิดฮอดคลิปเนาะค่ะเนาะ เห็ดเก็บได้ก็เลยเอาไว้แค่สองกอพี่น้องค่ะเอาไว้แค่สองกอเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันพี่เราบ่เคยกินเราบ่เคยเก็บนำ ก็เลยเราบอกเอาไว้หลายๆเลยบ่เอาเพราะว่า ของสิได้กลับเมืองไทยอยู่เลยบ่เอาก็เลยเอาไว้แค่สองกอ ซุมมันอ่อนๆนั่นแล้วก็เอาเมียหมดละค่ะกับยายตาเก็บไว้แล้วก็เอาเมื่อหมดค่ะ เพราะว่าเราได้กินบ่อยแล้วพี่เราบ่ได้มาโดนแล้วเด้ เราบ่เคยได้กินพี่น้องค่ะเบิ่งแหน่ เขาก็ให้เราไปหมดเนาะค่ะเนาะเราบอกเอาไว้หลายอยู่หั้งบ่เอาค่ะเอาไว้ซ้ำนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็เอาไว้แต่สิต้มยำให้น้องป่าแล้วก็สิผัดค่ะ ผัดหนึ่งจิ้มแจ่วเนาะค่ะเนาะงามๆสะออนเลยพี่น้องค่ะ เลิศ หรูอลังการปิดแต่ว่ามันบ่ได้อยู่ต่ำเนาะค่ะเนาะเราได้ต้อยเอาเราได้ต้อยเอาก็บ่งามปานใดล่ะถ้าต้อยเพราะว่าเอ่อพี่เราก็บ่เคยจับกล้องเราถือกล้องให้ ยายตาก็เป็นคนต้อยต้อยตกมาหับได้นะคะไม่แตกนะคะเกือบทุกช่อเป็นบางช่อที่เอ่อที่พี่เราลืมอัดก็มีเนาะค่ะเนาะเสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ขอ ปิดคลิปแค่นี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณทุก กำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ ที่มีให้ยายตามาตลอดเนาะค่ะเนาะมีความเมตตาให้ยายตาค่ะพี่น้องค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ พุ่นละพ้อกันอยู่เมืองไทยพุ่นละพี่น้องค่ะพ้อกันอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะยายตากลับผู้เดียวเด้อค่ะเด้อบ่ได้อีหยังเมียดอกพี่น้อง หลายแนวหลายอย่างหลายขั้นตอนเป็นตาหน่ายพี่น้องค่ะเจอกันใหม่จ้ารักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ